หน้าร้อนแบบนี้คุณคิดว่าฟิล์มที่คุณใช้อยู่เนี่ยมันดีเพียงพอแล้วหรือไม่ ถ้าอยากได้ฟิล์มที่ดีกันร้อนได้ทัศนวิสัยดีเยี่ยมมีความคงทนคลิปนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับ สามสิบสาม Clean Garage นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาแนะนำในส่วนของด้านบริการด้านฟิล์มกรองแสง คุณที่กำลังมีแผนจะออกรถ หรือรถที่ใช้งานอยู่แล้ว ก็ต้องมีฟิล์มกรองแสงอยู่ คุณคิดว่าฟิล์มที่คุณมีอยู่ หรือคุณกำลังตัดสินใจจะเลือกเนี่ยมันดีจริงแล้วหรือเปล่า คุณเข้าใจมันอย่างถ่องแท้หรือเปล่า ค่ากันความร้อนมันคืออะไร แล้วมันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง มันทำให้เรามองเห็นด้วยความสบายตาหรือเปล่าอ่าเวลาเราขับกลางคืนเราจะมองเห็นไหม ถ้ากันความร้อนดีแล้ว แต่เวลาขับกลางคืนแล้วมองไม่เห็น มันก็ไม่ตอบโจทย์ ถ้ามองเห็นชัด แต่ว่าพอเจอแสงจางๆ ฟิล์มขุ่นมัว ก็ไม่ตอบโจทย์ หรือว่ามองเห็นชัดแจ๋วเลย แต่ว่ากันความร้อนไม่ดี ก็ไม่ตอบโจทย์ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมจะบอกว่าฟิล์มที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับ ก็คือเป็นของแบรนด์ OPTIK จากประเทศอเมริกา ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ดีมากๆ หลักๆเนี่ยแบรนด์เนี่ยมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกัน ซึ่งจริงๆผมใช้มาทุกตัวแล้ว แล้วผมรู้สึกว่า โอ้โห คือมันดีอ่ะ มันดีกว่าทุกแบรนด์ที่ผมเคยใช้ อันนี้การันตีเลย ไม่ว่าจะเป็นเกรดเริ่มต้นตั้งแต่ตัวระดับที่ยังไม่ข้ามหมื่นหมื่นกว่าบาทหรือ สองสาม หมื่น ตัวของ OPTIK คือดีหมดเลย ดีในจุดที่ราคาเท่านั้นจะไปได้ และเผลอๆต้องบอกว่าดีกว่าราคาไปด้วยซ้ำแต่วันนี้มีอยู่หนึ่งตัวครับที่ผมมานำเสนอ และตอนนี้เป็นตัวที่ผมเนี่ยค่อนข้างขายดีเลยด้วยกัน แล้วผมก็ใช้เองอยู่ด้วย เพราะว่าโหมันเป็นเทคโนโลยีอะไรที่แบบทั้งใหม่ และตอบโจทย์และดีมากๆในทุกด้านเลยนะครับก็คือเจ้าฟิล์มตัว Exact Path จากแบรนด์ OPTIK นะครับซึ่งตัวนี้คือเราต้องบอกว่าฟิล์มเนี่ยมีค่ากันความร้อนที่สูงมากนะครับแต่ว่าไม่ใช่ค่า ไอ อาร์ นะต้องบอกก่อนนะครับค่า ไอ อาร์ เนี่ยเป็นแค่ค่าลดรังสีอินฟราเรดนะครับซึ่งเป็น หนึ่งใน สาม ส่วนของค่าลดความร้อนรวมทั้งหมด แต่ว่าตัวที่เราจะมาพูดถึงก็คือเป็นค่าลดความร้อนรวมหรือที่เรียกว่าค่า T-cer นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ทำได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นที่ แปดสิบห้า เลยกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ฟิล์มด้วย ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ฟิล์มที่แสงส่องผ่านเข้าเยอะนะครับก็อาจจะกันความร้อนได้น้อยลงหน่อยแต่ต้องบอกว่าทุกตัวเนี่ยมีค่า T-cer ตั้งแต่ แปดสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยยังไงก็เยอะกว่าฟิล์มท้องตลาดอยู่แล้วครับเพราะทั่วไปอ่ะยังไงก็ไม่ถึงครับที่เขาไม่โชว์เพราะเขาไม่ถึง ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วย ต้องบอกว่าที่เราพูดกันเรื่องว่ามืดนอกสว่างในไอ้คำว่ามืดนอกเนี่ยมันทุกแบรนด์อยู่แล้วที่เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับแต่คำว่าสว่างข้างในเนี่ยบางตัวสว่างมากสว่างน้อย บางตัวสว่างจริงแต่ไม่เคลียร์คำว่าเคลียร์แยกเป็นสองส่วนนะครับเคลียร์เรื่องการมองกับเคลียร์เรื่องสัญญาณ แต่อันนี้เราพูดถึงเรื่องการมองก่อนนะเคลียร์ในเรื่องการมองคือ หนึ่ง ฟิล์มต้องคมชัดไม่เป็นฝ้า ไม่เหลือบออกสีฟ้าสีอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมองปุ๊บคมกริบเลย ไม่เพี้ยนไม่หลอกตา แสงส่องจางๆ ฟิล์มต้องไม่ขุ่นเป็นหมอกอันนี้เขาเรียกว่าฟิล์มเคลียร์แยกกับเรื่องของสว่างนะ ซึ่งต้องจบทั้งเรื่องของความเคลียร์และความสว่างไปคู่กัน อันนี้เขาถึงจะเรียกว่าฟิล์มที่มืดนอกสว่างในของแท้จริง และฟิล์มตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีค่าสัมประสิทธิ์ที่ดีค่าสัมประสิทธิ์คืออะไร คือ ระบบการถ่ายเทความร้อน ถ่ายเทความร้อนเนี่ยมันแบ่งเป็น สอง ส่วนเหมือนกันครับ ก็คือการถ่ายเทความร้อนเข้ามากับการถ่ายเทความร้อนออกไป ซึ่งค่าตัวนี้จะบ่งบอกว่าถ้าตัวเลขน้อย ค่าถ่ายเทความร้อนเนี่ยที่จะเข้ามาทะลุจากฟิล์มเนี่ยมันจะเข้ามาได้น้อยมาก แต่อย่าลืมนะครับว่ารถเนี่ยเวลาจอดอยู่กลางแดดเนี่ยความร้อนไม่ได้แค่เข้ามาตรงกระจกหรือเข้าที่ฟิล์มอย่างเดียว ตัว body รถทั้งหมดก็เข้าได้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับรถเรายังเป็นเหล็กอยู่ ซึ่งมันยังเข้าได้ทุกส่วนเลย แต่ทีนี้เวลาเราขึ้นไปบนรถเนี่ยนะครับเราก็จะเจอความร้อน แต่ถ้าเป็นฟิล์มที่กันความร้อนได้ดี หรือที่เรียกว่าตัว T-Cer นั่นแหละ ถ้ามันกันได้ดีขึ้นไปความร้อนจะเข้าได้แค่ตัว body รถเท่านั้น แต่จะไม่ค่อยเข้าที่กระจก นั่นหมายความว่าขึ้นไปความร้อนที่เกิดขึ้นจะไม่เยอะ แต่ถ้าบอกว่าโอ้ขึ้นไปแล้วเย็นฉ่ำสบายอย่างนี้เลย ไม่มี ถ้ามีแบรนด์ไหนทำได้บอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้เอามาขายให้กับเพื่อนๆ แต่มันไม่มี มันจะต้องเจอความร้อนแต่ความร้อนนั้นเนี่ยจะเป็นอยู่ในระดับแค่อุ่นๆเฉยๆขึ้นไปนั่งไม่สะดุ้งตูดจับพวงมาลัยไม่ใช่ว่าจับไม่ได้ ซึ่งมีความร้อนแค่ระดับอุ่นๆ และตัวค่าสัมประสิทธิ์นี่แหละจะเป็นตัวทำงานก็คือว่าเมื่อเราสตาร์ทรถมันจะถ่ายเทความร้อนออกได้อย่างรวดเร็ว เปิดแอร์ช่วยไล่อากาศนิดนึงนะครับ มันจะถ่ายเทออกได้รวดเร็วมาก อันนี้เขาเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์ที่ดีนะครับผม และตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีคุณสมบัติหลักๆ ที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือจะมีอยู่ดังนี้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือในด้านของ anti glare แล้วก็ anti reflection นะครับ หรือที่เรียกว่าการลดแสงและเงาสะท้อน ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเหมือนแว่นกันแดดนะครับ แต่แว่นกันแดดคือเราต้องบอกว่ามันมีหลายแบบนะ เวลาเราไปซื้อแว่นเนี่ยจะมีแบบตัดแสงเยอะๆ แต่พอตัดเยอะๆปุ๊บมันเบลอ หรือดูนานๆแล้วจะปวดตา หรือว่าพอตัดแสงเยอะเอาสีชาเข้ามาแทรก ซึ่งพอมองไปก็เป็นเหลืองทั้งอันเลยเวลาเราใส่แว่น แต่อันนี้ไม่ใช่ ผมต้องบอกว่ามันเหมือนแว่นรุ่นหนึ่งที่ผมเคยใช้นะครับต้องขอเอ่ยแบรนด์นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ Oakley นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมเคยใช้ พอใส่ปุ๊บมันสบายตามาก พอมองเนี่ยมันจะไม่เหลืองเลย มันจะไม่ออกอะไรทั้งนั้น แต่มันเป็นภาพปกติ แต่ว่ามันทำให้เราไม่ปวดตา คือมันมองสบายตามองสู้แดดได้เลย อันนี้แหละคือตัวนี้ เพราะว่าสร้างความคมชัดและเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีเยี่ยม อ่า นะครับ ตัวนี้ดีมากๆ และยังไม่มีใครทำนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับก็จะเป็นด้าน Solar Energy Reflected นะครับ ก็คือลดความร้อนได้ดีกว่าฟิล์มทั่วๆไปนะครับ หรือที่พูดไปนั่นแหละก็คือตัวเรื่องของ T-Cer นะครับ ตัวนี้ทำได้ดีมากนะครับ นอกจากสะท้อนมา สะท้อนไม่ได้แค่แสงนะ สะท้อนความร้อนด้วย ตัวนี้ก็เลยจะช่วยได้ดีกว่าทั่วไป อันที่สามนะครับก็จะเป็นด้านเทคนิค sputtering นะครับ ก็คือว่าฟิล์มของเราเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ไม่ใช่ฟิล์ม sputtering แต่ว่ามันเป็นเทคนิคที่มีความคล้ายกับ sputtering นะครับ ก็คือจะช่วยทำให้ชั้นฟิล์มเนี่ยมีความคงทน แล้วก็มีคุณสมบัติคล้ายๆกับพวกฟิล์ม sputtering นะครับ หรือที่เรารู้จักกันดีก็พวกแบรนด์ V-Kool ซึ่งเป็นฟิล์มโลหะ แต่ของเราไม่ใช่โลหะนะครับ เป็นเซรามิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นด้านของ suction สาม ply นะครับ ก็คือว่าฟิล์มเนี่ยมีชั้นเคลือบอยู่ที่ สาม ชั้นเลยนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกัน แล้วก็ส่งผลให้กับฟิล์มตัวเนี้ยสามารถป้องกันความร้อนได้ดี มีความเคลียร์ทัศนวิสัยดีเยี่ยม แล้วก็ความทนทานด้วย ทั้งยังมีความหนาอยู่ที่ สอง มิลเลยนะครับ ต้องบอกว่าหนากว่าฟิล์มทั่วไปแน่นอน ถ้าฟิล์มที่มีความหนา สอง มิลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฟิล์มกึ่งนิรภัยเลยกันนะครับคำว่ากึ่งนิรภัยมันไม่ได้หมายความว่ามันสามารถจะ safety กระจกไม่ให้แตกได้นะครับ มันก็แตกเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่แค่ว่าคำว่ากึ่งก็คือว่า เวลาเมื่อกระจกเราแตกเนี่ยมันจะไม่กระเด็นเข้าหาเรานะครับฟิล์มมันมีความหนามันก็จะพยุงกระจกเอาไว้ให้เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับบุคคลที่อยู่ภายในรถด้วยส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ Signal Support นะครับก็คือฟิล์มตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามีความหนาถึงสองมิลสามารถกันแสงตัดแสงสะท้อนกลับได้อะไรพวกนี้นะครับซึ่งแล้วแถมเป็นเทคนิคของฟิล์ม spotting ด้วยซึ่งเพื่อนๆอาจจะมีความกังวลว่าอุ้ยงั้นอย่างนี้ Easy Pass ป้ายเข้าหมู่บ้านหรือแม้กระทั่งสัญญาณ จี พี เอส โทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยไม่ผ่านแน่นอนเลยแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับต้องบอกว่าไม่ปิดกั้นสัญญาณดิจิตอลทุกอย่างแต่อย่างใดเลยไม่ว่าจะเป็น Easy Pass จะเป็นสัญญาณมือถือเวลาคุยจะเปิด จี พี เอส อ่านะครับหรือแม้กระทั่งจะเป็นป้ายเข้าหมู่บ้านก็ตามอันนี้ไม่กั้นเลยนะครับไม่ว่าคุณจะใส่เบอร์แปดสิบมืดตึ๊บเลยก็ไม่กั้นนะครับต้องบอกว่าครบเลยสำหรับฟิล์มตัวนี้นะครับต้องบอกว่าราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากจนเกินไปถ้าเปรียบเทียบคือต้องเอาตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับทุกแบรนด์ที่เป็นตัวท็อปทั้งหมดเลยซึ่งหลักหมื่นขึ้นอ่ะอ่าคือผมพูดคำนี้ด้วยกันหลักหมื่นขึ้นไปนะครับหรือบางแบรนด์เนี่ยถึงระดับ สองสาม หมื่นเลยก็มีแต่ตัวนี้แค่เพียงหมื่นกว่าบาทเท่านั้นแต่ว่ารถแต่ละรุ่นราคาก็ไม่เท่ากันแต่ผมบอกได้เลยว่าราคาไม่ข้าม สองหมื่น ถ้าไม่ใช่รถตู้นะหรืออีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ยังไงก็เกินนะครับก็คือจะเป็นรุ่นของ Tesla นะครับทั้งโมเดลสามโมเดล Y นะครับสองรุ่นนี้ราคาอาจจะมีระดับ สองหมื่น สองหมื่น กว่านะครับแต่ต้องบอกว่าฟิล์มตัวนี้นะครับดีคุ้มจบอย่างแน่นอนถ้าเป็นรถเก๋งทั่วไปรถตลาดบ้านเราก็หลักหมื่นกว่าบาทครับประมาณหมื่นกลางๆซึ่งเป็นราคาที่ผมเชื่อว่าแบรนด์หลักๆนะครับก็ราคาประมาณนี้แต่ตัวนี้ผมการันตีครับว่าดีกว่าแน่นอนนะครับก็คือเรามีฟิล์มตัวนี้มาแนะนำนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่รถนะครับว่าติดออกมาแล้วความเคลียร์สว่างมันเป็นยังไงเวลาเจอแสงจ้าแล้วมันเป็นยังไงแล้วก็ความร้อนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวผมนี่แหละเป็นตัวบรรทัดฐานพิสูจน์ให้กับเพื่อนๆเองแต่ผมบอกเลยนะครับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านแล้วตัดสินใจไปแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังทุกคนแน่นอนงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถเลยนะครับพอออกมาก็ร้อนเลยบอกเลยร้อนจัดดูแสงแดดดิขนาดไม่โดนแดดยังร้อนโอ้โห แสงจ้าจัดลืมตาไม่ขึ้นเลยปกติก็ตาตีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าติดของ OPTIK ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะกล้องไปฝั่งนู้นเลย โหนี่ขนาดเราจอดไว้นานแล้วเนี่ยนี่จอดมาประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วนะโหต้องบอกเลยผมพูดจริงๆนะเบาะไม่ร้อนตรงนี้ไม่ร้อนอ่ะผมต้องจับตรงนี้แล้วกันเพราะตรงนี้มันเป็นผ้าคันทาร่านะครับไม่ร้อน ไม่ร้อน กระจกนิดหน่อยอ่านิดหน่อยคือต้องบอกว่าเอออีกเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดการป้องกันความร้อนของฟิล์มเซรามิกทุกยี่ห้อเพื่อนๆฟังผมไว้เลยนะทุกยี่ห้อนะครับคุณลองไปจับกระจกได้เลยร้อนจีเลยเพราะว่าหน้าที่ของฟิล์มเซรามิกคือจะกักเก็บความร้อนไว้ที่ตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นฟิล์มฟิล์มเซรามิกที่ดีเนี่ยมันจะไม่ค่อยทำให้มีไอออกมาแต่ว่าถ้าเป็นพวกฟิล์ม sputtering เนี่ยมันจะสะท้อนกลับเวลาจับมันจะไม่ค่อยร้อนครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ไหวจริงๆคือมันก็จะเข้ามาได้อ่าแต่ว่าตัวเนี้ยคือข้อดีอย่างคือมันเป็นเทคโนโลยีคล้ายๆ sputtering เราต้องบอกว่าเป็นเหมือนเลนส์แว่นกันแดดที่ผมบอกว่ามันสะท้อนกลับซึ่งเวลาจับอ่ะมันอุ่นๆมันจะไม่ค่อยร้อนมากแต่ถ้าเป็นฟิล์มเซรามิกบางตัวจับไม่ได้เลยคือร้อนจัดซึ่งอันเนี้ยไอไม่มีด้วยอ่านะครับต้องบอกว่าดีมากนะครับตัวพามเนี่ยคือผมบอกเลยว่าสุดจริงทัศนวิสัยคือดีเนี่ยแล้วผมขึ้นมานั่งเนี่ยผม นี่ผมยังไม่ได้สตาร์ทรถนะคือต้องบอกว่าโอเคคือมันร้อนแหละเพราะอากาศข้างนอกมันร้อนแต่ว่าเบาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมนั่งจับได้หมดเลยไม่ร้อนแค่อุ่นๆนะครับนี่ขนาดสองชั่วโมงแล้วนะครับคือต้องบอกว่าถ้าฟิล์มที่กันความร้อนไม่ดีเนี่ยคุณไม่ต้องพูดถึงสองชั่วโมงหรอกครับเอาครึ่งชั่วโมงพอคุณนั่งไม่ได้เลยนะครับคุณต้องขึ้นมาสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วออกไปยืนข้างนอกก่อนอ่ะเดี๋ยวรอสตาร์ทอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องเข้ามาดูทัศนวิสัยด้วยแล้วต้องบอกนะครับว่าสำหรับรถยุโรปด้วยกันอ่าหรือรถญี่ปุ่นผมไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านะแต่ว่ารถยุโรปเนี่ยคืออย่างหนึ่งนะผมบอกว่าเวลาสตาร์ทรถแล้วอะแอร์มันจะไม่เย็นเลยมันต้องรอมันต้องเหมือนเหมือนเหมือนรอในอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมีแอร์แล้วแล้วคุณคิดดูนะถ้าเกิดคุณไปจอดอยู่กลางแดดทั้งวันอะแล้วรถคันนี้สีดำด้วยโอ้โหแล้วกว่ามันจะทำงานถ้าฟิล์มไม่ดีจริงนี่ผมบอกเลยครับเรานี่เป็นไก่อบโอ่งอะแต่เนี่ยขึ้นมาไม่ค่อยร้อนแล้วก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยมันคลายความร้อนเร็วมากนี่แล้วคุณดูดิสีสองตัวเนี่ยไม่ต่างกันนะอันนี้คือตัวนิรภัยอันนี้คือตัวตัวพามบอกว่าทัศนวิสัยดีมากนี่แล้วคุณดู ผมผมบอกเลยว่ามันมองได้แต่มันไม่ควรมองด้วยกันเพราะว่าจะทำให้สายตาเราเสียมันไม่แสบตาถ้าฟิล์มมันฝ้าเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราปวดตาเพราะว่าแสงมันจะแบบบานออกแต่เนี่ยคือแสงมันจะไม่ได้บานออกนะครับซึ่งเรามองได้แล้วบอกว่าถ้าฟิล์มที่เจอแสงนะครับแล้วไม่เคลียร์คืออ่ะเดี๋ยวกล้องลองแพนไป นะครับ อ่ะคุณดูคุณเห็นป้ายชัดไหมสีดำยังชัดอยู่นะครับต้องบอกว่าถ้าเป็นฟิล์มบางตัวที่มันฝ้านะเวลาแสงส่องจังนะคุณจะเห็นเป็นหมอกหมอกหมอกเลยมันจะหมอกเลยมันจะขุ่นอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่าขุ่นแล้วมันเป็นยังไงเพราะว่าที่ร้านเราไม่เคยเจอเพราะเราไม่ได้เอามาขายซึ่งต้องบอกเลยครับฟิล์มไม่เป็นฝ้าแน่นอนอย่างอันอย่างเนี้ยอันนี้คือมันไม่ใช่ฝ้านะคือมันเลอะเพราะผมไม่ได้ล้างอย่าบอกว่ามันเป็นฝ้านะเดี๋ยวแบบมาดามวงดาบ้าโอ้ยนี่ไงเป็นฝ้าอ่าไม่ใช่ครับกระจกผมเลอะดูให้ดีก่อนต้องบอกว่าตัวเนี้ยครบจบแน่นอนเดี๋ยวเราลองพาไปขับกันสักนิดหนึ่งแล้วกันบนท้องถนน เวลาคุณขับไปนานๆนะครับคุณสังเกตได้เลยครับผมขอไม่เอ่ยแบรนด์แล้วกันนะครับผมเคยใช้อยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัดแสงดีมากเลยสปอตไลท์ส่องเต็มหน้านี่ไม่มีความแสบตาไม่มีแสงเข้ามาแยงตาเลยแต่ต้องบอกว่าพอเรามองโฟกัสไปที่จุดจุดหนึ่งนานๆเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่ามันเบลอแล้วเพราะอะไรทำไมผมถึงรู้เพราะว่าผมมีข้อสงสัยว่าทำไมทำไมพักหลังผมปวดตาจังวะคือผมเป็นคนสายตาเอียงผมไม่คิดว่าเออหรือว่าเป็นเพราะว่าสายตาผมมันเอียงหรือเปล่าคือพอผมไปมองดีอ๋อฟิล์มมันเบลอแล้วมันทำให้เราปวดตาได้นะครับในระยะยาวเดี๋ยวดูข้างหน้านิดนึงแล้วกัน โอ้โหบอกเลยเนาะคมกริบนะครับ ใสๆวัยรุ่นชอบเลยต้องบอกงี้นะครับและเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆนะครับชมเวลากลางคืนด้วยนะครับว่าขับขี่กลางคืนแล้วเป็นยังไงนะครับต้องบอกว่ากลางคืนก็สบายตาสุดอะรีวิวขับตอนกลางคืนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้คุณดูนะครับเดี๋ยวพบกันในสาม สอง หนึ่ง สว่างไหมครับ เห็นไหมนี่นะครับรีวิวกลางคืนนะครับสว่างโล่เลยนะครับโอ้โหคมชัดดูในตัวรถดิยังมืดเลยดูข้างนอกดิโอ้โห อันนี้บานหน้าหกสิบนะครับแต่จะไม่เหมือนกับตัวที่เมื่อเช้าเราทำคลิปนะครับเพราะว่าด้านข้างอันนี้เป็นเบอร์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดูดิคุณดู ชัดชัดไหมชัดพอไหมดู โอ้โห นี่เจ็ดสิบนะครับนึกว่าหกสิบ โอ้เจ็ดสิบจะมืดกว่าหกสิบนิดเดียวนะครับแต่ข้างนอกจะเหมือนแปดสิบนะครับตรงเมื่อกี้หลอดไฟข้างๆมันเยอะใช่ไหมอันนี้น้อยลงแล้วนะโอเคนะอ่ะถ่ายก้อนเมฆก็ได้เห็นไหมโอ้โหดูดิโครงเหล็กเขาก่อสร้างอยู่พระรามสองสร้างไม่จบสักที อ่าดู เห็นไหมครับ สว่างพอไหมอ่าดูด้านข้าง โอ้โหดู อ่าเห็นไหมครับ นะครับโอเคนะดูฝั่งนู้นก็เห็นชัดนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าดีจริงๆเลยดีครบทุกด้านนะครับกับราคานี้ผมบอกเลยว่าไม่แพงและช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับก็คือส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลดแล้วก็อยู่เลยประมาณหมื่นกลางๆนั่นแหละยกเว้นรถตู้นะครับซึ่งรถตู้ก็อาจจะมีเกินมากกว่านั้นนะครับแต่ผมว่าก็คุ้มแหละเพราะรถตู้คุณต้องเข้าใจอยู่ว่ากระจกมันเยอะมากและถ้าเพื่อนๆนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับได้ความเข้าใจมากขึ้นได้ความเข้าใจทางด้านฟิล์มกรองแสงมากขึ้นนะครับเพื่อเอาไว้เป็นตัวพิจารณาในการตัดสินใจหรือถ้ายังไม่เข้าใจขนาดนั้นนะครับก็มาปรึกษาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ที่ช่องทางด้านล่างนี้แต่ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทุกแพลตฟอร์มที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ให้กระผมด้วยนะครับซึ่งผมจะได้มี กำลังใจนะครับในการนำความรู้ดีๆมาให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกนะครับในคลิปหน้าแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านสามสามกินกะลาดแห่งนี้นะครับเรามีแต่งานดีๆเรามีแต่สิ่งที่เราอยากจะให้คุณในความเหมาะสมไม่โอเวอร์เรามีความจริงใจและสิ่งไหนที่เราพลาดเราพร้อมจะแก้ไขและปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับถ้าคุณรู้จักผมและคุณจะรู้นะครับว่าผมน่ะของจริงวันนี้ผมเบนซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม